สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าต้นไม้ชนิดเดียวกัน ถ้าปลูกแดดเช้ากับปลูกแดดบ่าย ผลที่ออกมาจะแตกต่างกันอย่างไร แล้วปลูกแดดแบบไหนที่ต้นไม้จะสวยกว่ากันค่ะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนนะคะที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็สอบถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะว่าที่แอดพูดว่าให้โดนแดดเช้าหรือรับแดดเช้าหรือให้เจอแดดครึ่งเช้าเนี่ยมันหมายความว่ายังไงแล้วแดดครึ่งเช้าเนี่ยมันคือแดดประมาณไหนช่วงไหนแล้วถ้าเราไม่ได้เจอแดดครึ่งเช้าเนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าทำเลบ้านหรือห้องเช่าหรือคอนโดนะคะมันไม่ได้รับแดดตอนเช้าแต่มันไปได้แสงแดดตอนบ่ายเนี่ยแล้วถ้าเอาต้นไม้มาปลูกที่รับแสงแดดตอนบ่ายมันได้ไหมนะคะวันนี้เรามีคำตอบให้ แต่คำตอบที่เกิดขึ้นนะคะมาจากประสบการณ์แล้วก็การสังเกตของเรานะคะไม่ได้มีวิชาการใดๆรองรับนะคะก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะถ้ามีอะไรแลกเปลี่ยนก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะซึ่งต้นไม้ที่เรานำมาเปรียบเทียบในวันนี้นะคะนั่นก็คือต้นบอนสีนั่นเองค่ะเราจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะสามช่วงระยะเวลาเลยค่ะนั่นก็คือช่วงเช้านะคะแล้วก็ช่วงบ่ายแล้วก็เป็นช่วงบ่ายที่ช่วงที่แดดแรงมากๆค่ะไปดูกันค่ะว่าผลออกมาเป็นยังไงค่ะ
ซึ่งบอนสีที่เราจะยกตัวอย่างในวันนี้นะคะ ก็คือบอนสีร่อนทองนั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับเจ้ากอนี้นะคะ ก็เป็นบอนสีที่เรียกว่าไม่ได้ตั้งใจปลูกแล้วกันเนาะเพราะว่าเราก็ขุดหัวเข้ามานะคะแล้วก็เอามาโยนโยนไว้นะคะ ในกระถางเก่าๆแบบนี้เลยไม่ได้คิดว่าจะโตแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็พอดีมีช่วงหนึ่งนะคะ ที่ฝนเนี่ยเขาตกติดต่อกันหลายวันค่ะ เจ้าหัวบอนสีที่เราโยนโยนทิ้งไว้นะคะเขาก็เกิดงอกขึ้นมาแล้วก็โตมาเรื่อยๆเลยค่ะ ซึ่งเจ้าต้นนี้นะคะที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นบอนสีนะคะแบบที่ปลูกแบบได้รับแดดเช้านั่นเองค่ะ คือเจ้ากอนี้เนี่ยเขาจะได้รับแดดในช่วงเช้านะคะ เริ่มตั้งแต่สักประมาณเก้าโมงเช้านะคะ ไปจนถึงประมาณเที่ยงวันเลยค่ะ แล้วภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เราถ่ายในช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าตอน สิบเอ็ดโมงเนี่ยบอนสีกอนี้นะคะ ได้รับแสงทั่วทั้งกอเลยค่ะ กับอีกกอหนึ่งนะคะ ซึ่งกอนี้ก็คือบอนสีร่อนทองเช่นเดียวกันนะคะ แต่จะเห็นได้ว่าแตกต่างกันมากๆเลยใช่ไหมคะ ซึ่งเจ้ากอนี้นะคะเป็นกอที่ได้รับแดดบ่ายนั่นเองค่ะ สิ่งแรกที่เห็นความแตกต่างนั่นคือขนาดของใบนะทุกคนเราจะเห็นว่าเจ้ากอนี้นะคะ ขนาดใบเขาจะมีขนาดใหญ่กว่าเจ้ากอที่ได้รับแดดเช้านะคะ ซึ่งถ้าจะบอกว่าแสงแดดมีส่วนไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่จะบอกว่ากอนี้เกิดจากการตั้งใจปลูกนั่นเองค่ะ เราตั้งใจที่จะปลูกเจ้ากอนี้นะคะบำรุงทั้งการใส่ปุ๋ยในวัสดุปลูกนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเพิ่มเติมหลังจากปลูกไปแล้วค่ะ นี่เลยนะคะ เรามาดูเลยว่าตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ เจ้ากอนี้เนี่ย ยังไม่ค่อยได้รับแสงแดดเลยนะคะ จะได้รับ นิดหน่อยนะคะช่วงทางขวามือนะคะทุกคนจะสังเกตเห็นว่าสีเนี่ยซีดมากๆเลยนะคะแล้วใบก็ดูไม่สดชื่นเลยนะคะค่ะและช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาหรือว่าบ่ายสองนั่นเองค่ะจัดได้ว่าเป็นช่วงที่มีแดดแรงสุดๆเลยนะคะทุกคนเนี่ยมาดูเจ้ากอที่ได้รับแสงช่วงบ่ายนะคะจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยกอนี้ได้รับแสงแบบว่าทั่วทุกใบเลยนะคะและก็รับความร้อนที่สะท้อนขึ้นมาจากคอนกรีตด้วยล่ะค่ะจะสังเกตเห็นว่าเหี่ยวกว่าเดิมเยอะเลยค่ะจากปกติที่มีสีซีดอยู่แล้วนะคะทุกคนพอได้รับแสงแดดช่วงบ่ายแบบเต็มๆเนี่ยก็ซีดไปใหญ่เลยค่ะแล้วสังเกตลักษณะใบนะคะจะมีลักษณะห่อตัวอย่างชัดเจนเลยค่ะเนื่องจากแดดช่วงนี้เนี่ยแรงมากๆเลยนะคะแล้วก็สังเกตด้วยนะคะว่าคอตกเลยค่ะก็คือมีอาการแบบว่าใบซีดใบห่อแล้วก็ใบเหี่ยวคอตกลงมาเลยค่ะนี่เลยดูเลยนะคะชัดๆเลยช่างเป็นภาพที่ไม่สดชื่นเอาซะเลยนะคะแบบนี้มาดูฝั่งเจ้ากอที่ได้รับแดดเมื่อช่วงเช้าบ้างค่ะโอ้โหพอช่วงบ่ายนะคะสีที่เคยสดอยู่ยังไงนะคะทุกคนก็ยังสดอยู่เหมือนเดิมค่ะเห็นแล้วแบบแจ่มว้าวมากๆเลยนะคะสดชื่นมากๆเลยถึงแม้ว่าขนาดใบจะแตกต่างกันนะคะใบเล็กมากๆเลยเพราะว่าต้นนี้ไม่ได้ตั้งใจปลูกเลยนะไม่ได้บำรุงบำเรออะไรเลยนะคะปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะคะแต่ว่าสีของน้องนางนั้นยังสวยสดงดงามอยู่เหมือนเมื่อตอนเช้าเลยค่ะทุกคนแล้วเห็นไหมคะสังเกตไหมว่าเนี่ยช่วงเวลาบ่ายสองนะคะเจ้ากอนี้ไม่มีแสงแดดส่องถึงแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะก็เลยทำให้น้องนะคะยังชูคอตั้งนะคะโบกพลิ้วไปกับสายลมโชว์ความสวยงามได้แบบนี้นั่นเองค่ะซึ่งเรียกได้ว่ามันดีต่อใจมากๆเลยนะคะซึ่งมันช่างแตกต่างกับเจ้ากอที่ได้รับแดดบ่ายเต็มๆเมื่อกี้นี้มากๆเลยล่ะค่ะยังไม่หนำใจค่ะดูกันต่อยาวๆเลยนะคะกับแสงแดดบ่ายช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกาค่ะเพราะว่าแดดประเทศไทยนะคะจะร้อนแรงมากเลยช่วง สิบสี่ถึงสิบห้านาฬิกานะคะทุกคน สิบห้านาฬิกาแล้วนะคะแต่ว่าเจ้ากอนี้ก็ยังได้รับแสงแดดบ่ายแบบเต็มๆร้อยไปเลยนะคะไม่มีแผ่วเลยนะคะทุกคนโอ้โหเห็นไหมคะซึ่งสภาพก็ไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมเลยนะคะยังคอตกสีซีดใบห่อใบเหี่ยวอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนนี่เห็นไหมพอเราเห็นว่าแดดดีแบบนี้นะคะทุกคนเราก็เลยนำนี่เลยค่ะฮกหลงขาวนะคะออกมารับแดดบ่ายบ้างค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะตอนที่รับมาน้องเนี่ยขาวสวยมากๆเลยแต่พอเราเอาไปวางน้องนะคะไว้ที่แดดรำไรนะคะทุกคนน้องกลับใจค่ะเขียวปีเลยนะคะเราก็เลยเอามาวางนะคะให้รับแดดบ่ายแบบนี้นะคะเหมือนร่อนทองเจ้าต้นข้างๆดูนะคะเผื่อน้องจะกลับใจกลับมาขาวสวยเหมือนเดิมค่ะส่วนเจ้ากอนี้นะคะถึงแม้ว่าจะบ่ายสามแล้วนะคะน้องก็ยังสีสดนะคะคอตั้งโดดเด้งไม่มีทีท่าว่าจะสลดเลยค่ะเพราะว่าน้องเขาไม่ได้เจอแดดแรงๆช่วงบ่ายเลยนั่นเองค่ะก็เลยทำให้น้องเขายังสดชื่นแล้วก็สีสดแบบนี้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เห็นความแตกต่างกันแบบชัดเจนเลยใช่ไหมคะ ระหว่างบอนสีที่ปลูกแบบได้รับแสงแดดเช้านะคะ กับปลูกได้รับแดดบ่าย แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยละค่ะ ทีนี้ก็เกิดคำถามใช่ไหมคะว่าบ้านของเรานะคะคอนโดของเราหรือว่าที่ที่เราอยู่เนี่ยมันไม่สามารถได้รับแสงแดดในช่วงเช้าได้ จะเจอก็แต่แดดบ่ายเปรี้ยงๆเนี่ยแล้วมันจะมีวิธีแก้ไขอย่างไร แต่ว่าเราก็มาทราบข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะว่าแสงแดดช่วงเช้ากับแสงแดดช่วงบ่ายเนี่ยทำไมมันถึงให้ผลกับต้นไม้ที่แตกต่างกันขนาดนี้นะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าแสงแดดในช่วงเช้านะคะ ทุกคนมันจะเป็นแสงแดดที่ไม่ร้อนแรงมากนั่นเองค่ะ แล้วเขาก็จะมีการปรับระดับความร้อนนะคะ เป็นเลเวลปรับขึ้นทีละเล็กละน้อยนะคะ ตามช่วงเวลานั่นเอง ต้นไม้นะคะที่ได้รับแสงเช้าเนี่ยเขาจึงสามารถปรับตัวนะคะ ไปกับแสงแดดที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ได้นั่นเองค่ะ และอย่างที่ทุกคนทราบนะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความร้อนที่รุนแรงมากเลยนะคะ โดยเฉพาะแสงแดดตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันขึ้นไปนะคะทุกคน ตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไปเนี่ยดวงอาทิตย์เนี่ยจะอยู่ใกล้โลกมากกว่าช่วงเช้านั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้นะคะ แสงแดดช่วงบ่ายเนี่ยมันมีความร้อนแรงที่แบบว่าแรงมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ โลกของเราเนี่ยก็มีการดูดซับความร้อนค่ะ พอพระอาทิตย์นะคะส่องแสงลงมา โลกเราก็จะมีการดูดซับความร้อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ซึ่งแดดในช่วงเช้าเนี่ยโลกเราก็ดูดซับความร้อนนะคะ แต่มันเป็นความร้อนที่แบบว่าไม่ได้ร้อนจ้าไงคะ แล้วเราก็ดูดซับความร้อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆ พอมาเจอแดดจ้าช่วงบ่ายเนี่ยโอ้โหความร้อนนะคะ ยิ่งดูดเข้ามาดูดเข้ามา มันก็ระอุกันอยู่ภายใต้ดินนี่แหละค่ะ แล้วพอระอุอยู่ภายใต้ดินนะคะ ความร้อนนั้นก็ส่งผลขึ้นมาบนพื้นด้วยค่ะ เลยทำให้ช่วงบ่ายนะคะ ต้นไม้ของเราเนี่ยนอกจากจะได้รับแสงแดดจ้าๆนะคะ แรงๆเนี่ยจากดวงอาทิตย์แล้ว ยังได้รับความร้อนที่ระอุขึ้นมาจากพื้นดินจากพื้นคอนกรีตด้วยค่ะ ก็เลยทำให้ต้นไม้ในช่วงบ่ายนะคะ จะมีลักษณะอย่างที่เห็นเลยนะคะ ก็คือซีดเซียวห่อเหี่ยว แล้วก็คอตกนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีแก้นะคะทุกคนถ้าใครที่ปลูกบอนสีนะคะ สามารถใช้สแลนนะคะ ช่วยพรางแสงได้ค่ะ เลือกเป็นสแลนนะคะ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะทำให้บอนสีนะคะ เจริญเติบโตแล้วก็ชอบแสงขนาดนั้นมากเลยนะคะทำให้โตออกมาสวยงามแล้วก็สีสวยนั่นเองค่ะ หรือว่าการได้รับแสงเฉพาะช่วงเช้านะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงไปจนถึงเที่ยงนะคะ อย่างต้นที่เจ้ากอที่เรายกตัวอย่างให้ดูนะคะ ที่ได้รับแสงแดดช่วงเช้าเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าน้องนะคะ สีสวยสีสดแล้วก็สดชื่นตลอดทั้งวันเลยค่ะ หรือถ้าไม่สามารถขึงสแลนได้นะคะ ต้นไม้ใหญ่นะคะ ก็สามารถช่วยได้ค่ะ ก็คือนำต้นไม้ของเรานะคะ ไปวางไว้ใต้ร่มไม้ใหญ่นั่นเองค่ะ ก็จะสามารถได้รับแสงรำไรค่ะ แต่เราก็ต้องสังเกตด้วยนะคะ ว่าต้นไม้ที่บังอยู่นั้นนะคะ จะมีแสงเล็ดลอดผ่านลงมาบ้างนะคะ เพราะว่าทึบเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยได้รับแสงที่น้อยเกินไป ก็จะทำให้ต้นนะคะ ยืดยาวเก้งก้างไม่สวยนั่นเองค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็ควรจะรู้ด้วยนะคะ ว่าต้นไม้ที่เราจะนำมาปลูกนั้นเขาชอบแดดมากน้อยประมาณไหนค่ะ ถ้าสมมุติว่าพื้นที่ทำเลที่เราอยู่เนี่ยไม่สามารถได้รับแสงที่เพียงพอนะคะ ก็อาจจะเลือกซื้อต้นไม้นะคะ ที่เขาอยู่ได้แบบแสงรำไรหรือว่าแสงน้อยนะคะ เอามาปลูกค่ะ หรือถ้าบ้านเราเนี่ยโอ้โหมีแสงแบบว่า เพียงพอมากๆเลยนะคะ ก็สามารถเลือกหาซื้อต้นไม้นะคะ ที่ทั้งชอบแสงแดดหรือแสงแดดรำไรเนี่ยเอามาปลูกได้เลยค่ะ ทีนี้ก็พอสรุปได้คร่าวๆนะคะว่าถ้าใครที่ปลูกบอนสีอยากจะให้สีน้องสวยสดงดงาม แล้วก็สดชื่นตลอดทั้งวันนะคะ วางน้องในตำแหน่งที่สามารถรับแดดช่วงเช้าได้ค่ะ หรือว่าปลูกแดดเช้านั่นเองค่ะ ส่วนแดดบ่ายนะคะ ก็ต้องเลือกต้นที่เขาชอบแดดบ่ายจริงๆนะคะ หรือว่าชอบแดดร้อยจริงๆนะคะ ก็จึงสามารถอยู่ได้ แต่ถ้าต้นไหนเขาชอบแสงแดดรำไร แต่เราพาเขาไปวางไว้ที่แดดร้อยเหมือนต้นร่อนทองกอแดดร้อยของเรานะคะ ก็จะเจอสภาพแบบนั้นแหละค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ในเรื่องของแสงแดดสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ